มีผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีคือเขาไปหาหอใหม่แต่ปรากฏว่าหอที่ได้ไปอยู่เนี่ยครับมันมีอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งที่หน้าประตูมียันและที่หัวเตียงก็มียันเด็กๆคนไหนนะครับน้องนักศึกษาคนไหนที่กำลังหาหออยู่หรือกำลังอยู่ในหอพักอยากจะให้ตั้งใจฟังกันเป็นอย่างมากโดยเรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์จากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณกลิมนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อเขาได้ย้ายเข้าไปอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยหรือบางทีอาจจะเป็นหอพักในมหาวิทยาลัยในส่วนรายละเอียดตรงนี้ผมขออนุญาตไม่บอกนะครับลองไปเดาเล่นๆกันดูแม้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังคงจำสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้นได้เป็นอย่างดี ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คุณกลิมครับเรียนอยู่ชั้นปีสองที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี เรื่องนี้ต้องพาย้อนไปประมาณแปดปีเห็นจะได้ครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับเขาอยู่หอพักหอหนึ่ง ซึ่งก็เป็นหอใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนี่แหละครับ จนกระทั่ง เขาขึ้นปีสอง เขาจำเป็นที่จะต้องย้ายห้องใหม่ เพราะในแต่ละเทอมครับของนักศึกษาเนี่ย จะต้องทำการจองหอพักใหม่ในทุกๆครั้ง ตัวของเขาเองครับก็ได้มีการจองหอพักใหม่เช่นเดียวกัน และห้องที่เขาได้นี่แหละครับเป็นห้องที่เขียนเอาไว้ว่า ห้อง บี สองศูนย์สอง สมาชิกในห้องเนี่ยก็จะมีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องอะครับคลาคลากันไป รวมๆแล้วก็สี่คนครับ คือมี เอ ที่เป็นเพื่อนของเขา แล้วก็มีพี่บิวครับ แล้วก็มีน้องกร แล้วก็ตัวของคุณกลิมนี่แหละครับอยู่ด้วยกันสี่คนพอเขามาถึงที่ห้องนี้ครับเขาก็เลยมองไปรอบๆห้องเผื่อว่าจะเจออะไรที่มันผิดปกติ และปรากฏว่าเขาก็ได้เจอจริงๆครับ คือที่ประตูห้องฝั่งด้านในเนี่ย มันมีผ้ายันสีแดงติดเอาไว้ คือปกติเขาจะเห็นแต่ผ้ายันนะครับแปะไว้ที่ด้านนอก แต่นี่คือแปะไว้ด้านใน คือมันก็เห็นแล้วก็ดูแปลกๆครับ เขาก็เลยถามเอว่าเอ มึงว่าอันนี้มันยันอะไรวะ ทำไมมันติดอยู่ด้านในห้อง เอครับ จะเป็นคนที่แบบพอมีความรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้อยู่ พอมันเห็นยันสีแดง มันก็เลยพูดเลยว่า ชื่อนี่มันยันกันผีนี่หว่า แล้วมันก็อธิบายรายละเอียดให้เขาฟังครับว่า ปกติเนี่ย ไอ้ยันสีแดงที่มีการเขียนอักขระอะไรแบบนี้ เขาจะต้องติดไว้ที่ประตูด้านนอกห้อง เพื่อกันภูตผีจากด้านนอกเข้ามาข้างใน แต่การที่แปะยันไว้ในห้องแบบนี้ มันเหมือนเป็นการกันผีในห้อง ไม่ให้ออกจากห้องนี้